เดี๋ยวอาจารย์จะตอบคำถามคำถามหนึ่งที่โยมเขาเขียนมานะ ว่านมัสการครับ ถ้าเวลาที่โทสะเกิด เรา ก็ไปวิตกวิจารกับลมหายใจแทน แล้วย้อนไปดูโทโทสะ ทำอย่างนี้ได้ไหมครับ หรือว่าดูโทสะไปเลย มันเหมือนว่าเราวิตกวิจารอยู่กับความโกรธได้นานจนเกิดปิติ เพราะมัน เข้าไม่ถึงเรา มีความร่าเริงในจิตโทสะเกิดแต่รู้สึกว่ามีปิติ ไอ้ตรงนี้อาจารย์จะสอนให้พวกเรารู้จักวิธีคิด ด้วยตัวของเราเองนะ ลองใช้อุปมาอุปไมยเทียบดูละกันว่า คำถามของพวกเราเนี่ย มันเป็นคำถามอยู่ที่ตัวเรา ไม่ใช่คำถามมาอยู่ที่อาจารย์ ถ้าอาจารย์ลองถามคืนว่าพวกเราเคยว่ายน้ำไหม เวลาที่เราว่ายน้ำจะจากฝั่งนี้จะไปฝั่งโน้นนี่ แล้วเรามาถามอาจารย์ว่าอาจารย์ครับ ผมเนี่ยจะว่ายน้ำไปฝั่งโน้น แต่ผมว่ายโดยไม่ต้องใช้ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ห่วงยางอ่ะ ห่วงยางที่พยุงเราเนี่ย คือผมว่ายเองเลยว่ายเองว่ายว่ายเองเลยโดยไม่ต้องใช้ห่วงยางนี่พยุงตัวผมไปนี้ได้ไหมครับ เนี่ยนี่คำถามหนึ่ง แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันเหมือนกับว่าอาจารย์ครับ ผมว่ายน้ำไปเนี่ย ผมอาศัยห่วงยางเนี่ยกอดกับห่วงยางไปหรืออาศัยห่วงยางพยุงผมไปให้ถึงฝั่งนู้นเลยได้ไหมครับ มันมีสองอย่างในอันเดียวนี่แหละ มันไม่ได้อยู่กับอาจารย์ว่าเราจะตรึกลมหายใจก่อนไหมหรือว่าย้อนมาดู ที่อารมณ์ของเราหรือเราจะไปเพ่งตรึกที่อารมณ์เลยก็ได้ ไอ้ตรงนี้มันเหมือนกับว่าเรานั่นแหละเป็นตัวของตัวเราเองสิ เรามีหลักฐานอยู่ที่ตัวเราว่าเราน่ะทำอย่างไรใจมันคลายทำอย่างไงใจมันละจากอารมณ์ทำอย่างไรใจมันไม่ทุกข์ล่ะมันอยู่ที่ตัวเราไงเหมือนเราว่ายน้ำเรารู้ไหมกำลังตัวเอง เรารู้ไหมว่ากำลังตัวเราเองนี่สามารถว่ายน้ำไปถึงฝั่งนู้นได้ โดยไม่ต้องใช้ห่วงยางได้ไหมครับก็อยู่ที่ตัวเราไงเราว่ายน้ำถึงไหมล่ะถ้าว่ายน้ำถึงเราก็ไปเลยสิ เนี่ย อีกอย่างหนึ่งเหมือนกับว่าอาจารย์ครับผมว่ายน้ำยังไม่เก่งผมขอเกาะห่วงยางนี่ไปถึงฝั่งนู้นได้ไหมครับคุณก็ไปสิไม่ได้เกี่ยวกันขอให้คุณถึงฝั่งละกันเหมือนกันอาการตรึก กับลมหายใจจนให้เกิดอาการความสงบเกิดขึ้นมองดูใจสงบแล้วเราค่อยยกเหตุยกผลของความผิดความพลาดความโกรธเรื่องอะไรเหตุอะไรหนอเราถึงโกรธถึงเกลียดถึงรำคาญกันและกัน เนี่ยถึงโกรธกันถึงทุกข์ใจเรามามองว่าเมื่อเราตรึกที่ลมหายใจคืออาศัยจิตไปเกาะกับลมหายใจไว้ก่อนพยุง อ่าจิตนี้ไว้ก่อน เมื่อจิตนี้เริ่มสงบแล้ว เริ่มไม่ฟุ้งซ่านแล้วเนี่ยเราค่อยถอนจิตนี้ยกมาพิจารณาว่าอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้เราโกรธทำให้ขุ่นเคืองกัน อย่างนี้มันเหมือนกับว่า เรา ว่ายน้ำจากฝั่งนี้โดยอาศัยตรึกก็คือ เกาะ ห่วงยางนั้นพยุงตัวเองไปจนถึงฝั่งนู้นคำว่าฝั่งนั้นคือรอดปลอดภัยจากอารมณ์โกรธ เข้าใจไหมอีกอันหนึ่งเราบอกว่าอาจารย์ผมไปเพ่งความรู้สึกเลยได้ไหม เนี่ยพอเพ่งความรู้สึกไปจนเห็นเวทนาคือความโกรธนี่เพ่งมันไปสักพักหนึ่งจิตคุณมั่นพอไหมถ้าจิตท่านจิตเรานี่มั่นพอนะถ้ามั่นพอปุ๊บผมเพ่งความรู้สึกไม่ฟุ้งไม่ซ่านจนความรู้สึกนี่เริ่มลดลงเนี่ยแล้วค่อยถอนจิตมาพิจารณาอารมณ์ความรู้สึกเหตุผลของอารมณ์ความรู้สึกว่าอะไรเป็นเหตุเป็นผลของความรู้สึกหนออันนี้ก็เหมือนเราบอกว่าอาจารย์ครับผมว่ายน้ำแข็งแล้วผมขอไม่ไม่เอาห่วงยางเกาะไปนะผมขอว่ายไปฝั่งนู้นได้เลยไหม นี่ก็คือเรื่องของเราไงไม่ใช่เรื่องของอาจารย์อยู่ที่ประมาณการอยู่ที่เหตุผลอยู่ที่กำลังสติสมาธิปัญญาของพวกเราเข้าใจไหมนี่คือเหตุผล ให้พวกเราไปเรียนรู้กันแล้วลองศึกษาจากตัวของพวกเราเองนะนี่คือจุดหนึ่ง